นะครับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของวัฒนธรรมน่ารู้วัฒนธรรมคืออะไรทำไมเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเรียนไปแล้วแล้วจะได้อะไร นะครับไปดูกัน
ผมก็
สิ่งที่นักเรียนจะได้รับ
เนี่ย
นะครับสิ่งที่นักเรียนจะได้รับคือ ยกตัวอย่างวัฒนธรรม
คือ
ประเพณีและภูมิปัญญาของคนไทย
อ๋อ
นะครับนะคือเราสามารถยกตัวอย่างวัฒนธรรมได้ ประเพณีได้อะไรที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทย นะครับทีนี้ไปดูกันหน้า230 230
โอเค
นะครับ230นะนักเรียน
ผมเปิดไปตั้งนานแล้วครับครู
โอเคนักเรียนปิดไมค์นิดนึงนะลูกนะเดี๋ยวเพื่อนตกใจนะลูกนะขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือนะลูกนะ นะครับวัฒนธรรม ประเพณีไทย วัฒนธรรมประเพณีไทย นะครับวัฒนธรรมประเพณีไทยก็คือวัฒนธรรมและประเพณีที่เป็นของคนไทย นะครับ 1.1 วัฒนธรรมในชุมชน นะครับในชุมชนก็คือในเขตบริเวณรอบๆของเรา นะครับเรามาดูกันว่าวัฒนธรรมเนี่ยหมายถึงอะไรโลกวัฒนธรรมก็บอกคือรูปแบบในการดำเนินชีวิตที่ดีงาม ที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมก็คือรูปแบบการดำเนินชีวิตที่ดีงามที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน นะครับ วัฒนธรรมมีหลายอย่างนะลูกที่เกี่ยวข้องกับดำเนินชีวิต นะครับได้แก่ การแสดงความเคารพ นะครับ วัฒนธรรมไทยเนี่ยสอนให้เด็กมีความเคารพและอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ นะครับการแสดงความเคารพสามารถปฏิบัติได้โดยการไหว้สวัสดีครับแล้วก็การกราบแบบแบมือกราบพระกราบไม่แบมือกราบคนธรรมดา เอ้า น้อง CK ครับ
นะ
CK ครับกราบพระนี่กราบแบบแบมือหรือไม่แบมือครับลูก
อืม แบมือ
เก่งมากครับแบมือ และใบบุญลูกใบบุญ ใบบุญขา
ค่ะ
กราบพระแบบแบมือเนี่ยต้องกราบกี่ครั้งครับลูก
สามครั้งค่ะ
3 ครั้งรู้ไหม3 ครั้งอ่ะ นะครับที่ครูเคยบอกไปก็คือครั้งที่1คือไหว้พระพุทธนะ
พุทธ พระธรรมแล้วก็พระสงฆ์
2ไหว้พระ 2ไหว้พระธรรม3ไหว้พระสงฆ์นะครับ
แต่ถ้ากราบสี่ครั้งคือกราบพ่อแม่ด้วยครับ
นะครับ แล้วถ้ากราบพ่อแม่น้องภู ครับ กราบพ่อแม่ต้องแบมือหรือไม่แบมือครับ
ไม่แบ่งครับ
ไม่แบมือนะลูก น้องยูจิน
ครับ
กราบพ่อแม่ไม่แบมือเนี่ยกราบกี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
โอเคเก่งมากครับถือว่าป.2/1 สุดยอด very good นะครับเขาบอกวัฒนธรรมไทยสอนให้เด็กมีความเคารพ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่คือการไหว้การกราบ
กราบครั้งที่ห้า
นะครับ
กับ
อย่างเข้ามา
ครูอาจารย์
เรียนเมื่อกี้นะครับเข้ามาเปิดเข้ามาปุ๊บนักเรียนทุกคนสวัสดีครับคุณครูเห็นไหมครับ นะครับนี่วัฒนธรรมไทยสอนสิ่งที่ดีงามกับนักเรียนไปแล้วคือการไหว้การทำความเคารพ พอเราเลิกเสร็จจากการปุ๊บขอบคุณค่ะนะครับก่อนเรียนสวัสดีครับ เลิกเรียนขอบคุณค่ะ เช่นกันนักเรียนเจอหน้าผู้ใหญ่นักเรียนทำความเคารพสวัสดีครับ ถ้าได้ของมารับของมาปุ๊บต้องพูดคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ได้เหมือนกันขอบพระคุณครับขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะได้เช่นเดียวกันนะลูกนะได้เช่นเดียวกันไม่ผิดแปลกแหวกแนว นะครับนี่แหละคือเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของคนไทยที่สอนมาในยุคต่อยุคต่อยุค นะครับไปดูฝรั่งต่างชาติไม่มีครับยกมือไหว้กัน Hello Hello Good morning Good afternoon Good evening Good night
คุณครู คุณแอนแล้วมัน
ครับผม
ครูผมเล่นเกม
นะครับ
Roblox มันก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะ มันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้
พิมพ์ได้
อ้าวใจเย็นๆนะลูก
ได้แต่ว่ามันไม่รู้เรื่องมัน
ได้แต่แค่มันไม่ติด
เรื่องว่ามันแปลว่า
ยืนพิมพ์ได้นะ ใน Roblox
โอเค
พิมพ์ได้ผม
พิมพ์
พิมพ์
ก็ยัง
ไปหรือเปล่ายกมือตอบยกมือตอบ
พิมพ์คุยกับได้เลยใน Roblox
โอ้ยเรารู้
นักเรียนเงียบก่อนนะครับใครมีปัญหา คนที่ จะถามคุณครูเชิญครับ ใครจะถามคุณครูเชิญครับลูก มีไหมเอ่ย ใจเย็นๆนะลูกนะใจเย็นๆนะ ครับใจเย็นๆนะลูกนะ โอเคไม่มีครูไปต่อนะครับ ครูสอนต่อนะลูกนะน้องภูครูสอนต่อนะครับ
ครับ
โอเคครับ นะครับต่อไปในเรื่องของอาหาร นะครับในแต่ละภาคเนี่ย จะมีอาหารซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำ ภาคที่แตกต่างกันออกไป นะครับอาหารในแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกันออกไป นะครับถ้านักเรียนลองได้ไปเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย สมมติภาคกลางเนี่ยจะเน้นอาหารรสชาติกลมกล่อม นะครับกลมกล่อมอย่างเช่น แกงเขียวหวาน ทอดมัน นะครับแกงเขียวหวานทอดมันมีอะไรอีกอ่ะ มีต้มยำ นะครับน้ำพริกปลาทูรู้จักไหมลูก รู้จักไหม
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จัก
หนูรู้จักค่ะหนูเคยกินหนูเคยกิน
ไม่รู้จัก
อ่า
หนูกิน ข้าวคลุกปลาทูก็ใส่น้ำพริกนิดๆนะ
นั่นแหละครับ
ริวก็เคย
แล้วก็
ครูเต้ครับ
ครับผม
ผัดไทยด้วยครับ
ได้ครับผัดไทยก็ได้มีอะไรอีกผัดกะเพราได้ไหมลูก
หนูเคยกินค่ะ ได้ค่ะ
ผัดกะเพราก็ได้อ้าวเดี๋ยวมีอาหารอย่างหนึ่ง นะมีอาหารอย่างหนึ่งเดี๋ยวคุณครูจะเปรียบเทียบให้ฟัง
มัน
นะอาหารของภาคกลางส่วนใหญ่จะเรียกว่า
จะมี หลายอย่าง
เราที่กิน อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว
บัวลอย
ก๋วยเตี๋ยวรู้จักก๋วยเตี๋ยวไหมลูก
รู้จักค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
คุณครูหนู
ภาคกลางเราเรียก
คุณครูมันจะมีขนมอันนึงอ่ะที่หนูชอบกินอ่ะมันเป็นบัวลอย บัวลอย
มีก๋วยเตี๋ยวนะลูกภาคเหนือเขาก็มีเหมือนกันก๋วยเตี๋ยว แต่จะเป็นลักษณะแบบต่างๆกันก็จะมีคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวก็คือ อะไรนะเดี๋ยวเลือก อะไรนะลืมชื่อแล้วเมื่อกี้ ข้าวซอย ข้าวซอยน้ำเงี้ยว
เดี๋ยว ข้าวซอย หนูไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเดี๋ยวลองว่างๆให้คุณพ่อคุณแม่พาไปทานนะลูกนะทางภาคอีสานก็มีเขาเรียกว่าก๋วยจั๊บยวน นะลักษณะคล้ายๆเหมือนก๋วยเตี๋ยวนะลูก ลักษณะคล้ายๆเหมือนก๋วยเตี๋ยวพอดีว่าคุณครูลืม
หนูเคยกิน
เอารูปมาโชว์ให้ดู นะครับ
หนูเคยกินก๋วยจั๊บ
อย่างภาคกลางเนี่ยมีผัดกะเพรา มีผัดไทย มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรใช่ไหมลูกอย่างภาคอีสานล่ะส่วนใหญ่
ให้นกโชว์เป็นตัวอย่าง
จะกินอะไรกันลูก ภาคอีสานจะกินอะไรกัน
ส้มตำ
ส้มตำตำบักฮุง
หรือชอบกินส้มตำปลาร้า
ส้มตำตำบักฮุง
ในเวลาพูดกับแม่แม่บอกว่า
ส้มตำ
ข้าวเหนียวด้วยครับ
เลย
โอเค เก่ง
ข้าวเหนียว
หนูชอบกินปูแต่หนู
มากครับมีส้มตำ
ใช่ครับ
ไม่ชอบกินปูอลาสก้าเพราะมันจืด
ครับ ครับผม
ข้าวเหนียวด้วยครับ
ข้าวเหนียวนะครับภาคกลางใช่ลูกภาคกลางกินข้าวสวย
ก็ต้องกินดิข้าวเหนียว
ภาคกลางก็เลยกินข้าวสวยนะลูกนะกินข้าวที่หุงจากในหม้อหุงข้าวส่วนภาคอีสานจะทานข้าวเหนียว
เอ้า เอ้า
ภาคเหนือก็ทานข้าวเหนียวเหมือนกันแล้วก็ทานข้าวสวยด้วย นะครับส่วนภาคเหนือก็จะเป็นน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง นะครับไส้อั่วต่างๆภาคใต้ก็จะเป็น แกงเผ็ดๆเนาะอย่างเช่นแกงไตปลา อย่างเช่นคั่วกลิ้งนะครับนะอันนี้เผ็ดนักเรียนจะไม่ค่อยชอบ
หนูกินหมูพริกพะแนง
ครู
พริกพะแนงก็ได้
ครับ
ครับ
เขาบอกกันว่าให้ย่า
กินหมู
ผมกินแต่แกงส้มเพราะอยู่ภาคใต้ครับกินแต่แกงส้มเลย
อ๋อได้แกงส้มแกงส้ม แกงส้ม
แกงส้ม เมื่อกี้คุณอ่ะ
แกงแกง แกงถ้าภาคกลางเขาเรียกแกงส้มแต่ภาคใต้นะน่าจะเรียกแกงเหลืองนะลูกนะแกงเหลือง นะน่าจะใช่แกงเหลืองนะถ้าครูเดาไม่ผิด
เวลาหนูพูดชื่ออาหารหนูชอบเลย
ถูกต้องมันคือแกงเหลืองครับ
อ่ะ นอกจากอาหารแล้วจึงมีภาษา ที่แตกต่างกันออกไป นะครับอย่างเช่นภาษากลางก็คือภาษาที่เราพูดณปัจจุบันเนี้ย นะครับภาษาพูดณปัจจุบันนี้ถ้าเป็นภาษาเหนือ
อ๋อ
ภาษาเหนือถ้าเป็นผู้หญิงอีปี้ขั้นอีน้องข้าเจ้า นะพูดจาอ่อนหวาน นะครับพูดจาอ่อนหวาน อีน้องคนนี้จะไปหาอีปี้กับเจ้า นะครับประมาณนี้นะครับ
เพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
น้องคนนี้จะไปหาพี่นะจ๊ะ ถ้าเจ้าภาษาเหนือเนี่ยแปลว่าจ๊ะจ๋านะลูกนะ นะจ๊ะอีน้องคนหนีอีน้องคนงาม น้องคนงามคนนี้เนี่ย จะปิ๊กบ้านเนอะ ปิ๊กบ้านก็คือกลับบ้าน นะครับอันนี้คือภาษาทางภาคเหนือถ้าเป็นภาคอีสาน ข่อยซี่ย่าง ข่อยซี่ย่าง ไปพูน เราเนี่ยจะเดินไปทางนู้น นะครับนะประมาณนี้นะครับ
แต่เป็นของภาคใต้เหรอครับ
หนูพูดได้แต่ภาคอีสาน
ถ้าภาคอีสานอาหาร ถ้าภาคอีสานนะลูกถ้าภาคอีสานถ้าภาคกลางบอกอาหารอร่อยมากโอ้ยสุด ถ้า ภาคกลางเนี่ยเขาบอกอาหาร ภาคกลางบอกว่าอาหารเนี่ยอร่อยมาก นะครับภาคเหนือบอก
แซ่บหลาย่
ลำแต ลำขนาด
บ่แม่น
นะ
แต่ของ
คำว่าแซ่บหลายมันคือยังไงนะไม่
แต่ ของผม
แต่ภาค
เคยฟัง
เป็น
อีสานก็จะเป็น แซ่บหลายหลาย แซ่บอีหลีเด้อ
แต่ของผมเป็นล่ำเกาะล่ำกะ
ตัดต้นไม้เลยเหรอ
บอบอบอ
ถ้าภาคใต้
มันจะภาคอีสานนะผมใช้คำว่าล่ำเกาะกับล่ำกะ
โอเคถ้าภาคใต้ก็
บอเป็นลำก็
นะครับถ้าภาคใต้ก็
บอเป็นลำก็
ร่อยจังหู้ ร่อยจังหู้ นะครับร่อยจัง
เฮ้ยอย่างหัว
ไล่อย่างพูดเลยเหรอ
ร่อยอย่างแรงร่อยอย่างแรง อร่อยมากๆร่อยอย่างแรงร่อยอย่างอู้
คุณนกหนูตกใจนกตกใจ คุยอะไรกัน
นะครับอ่ะทีนี้ไปดูกันต่อนะลูกนะ ไปดูกันต่อ ปึ๊บ ฟาบ มาดูที่หน้า นะจ๊ะที่หน้า131เดี๋ยวย้อนไปดูนิดนึงลูกย้อนไปดูนิดนึงหน้าเขาบอกว่า เหลืออีกอันหนึ่งภาษาไทยภาษาไทยเขาบอกภาษาไทยเนี่ย เป็นภาษาที่คนไทยใช้พูดใช้เขียนและเพื่อสื่อสาร นะครับใช้พูดใช้เขียนและสื่อสารในแต่ละภูมิภาคเนี่ยจะแตกต่างกันออกไป นะครับและถามหน่อยว่าถามน้องข้าวปั้นลูกข้าวปั้นข้าวปั้นครับผม
ครับ
ครับ
ข้าวปั้นครับใครเป็นคนประดิษฐ์อักษรไทย
ครับ
พ่อขุนอะไรลูก
คุณรามคำแหงครับ
กุดาม
คุณรามคำแหง
คำเองครับ
ให้น้องข้าวปั้นตอบก่อนนะลูกนะให้น้องข้าวปั้นตอบก่อนนะลูกพ่อขุนอะไรลูก
มหาราชครับ
พ่อคุณลอง
พ่อขุนรามคำแหงเมื่อกี้ใครช่วยเขาปั้นครับใครช่วยเขาปั้นเอ่ยลูก ชื่ออะไรลูก
ผมครับ
ครับดูเรียครับ
ขอบคุณนะครับ นะ
ไม่ใช่
โอเคขอบคุณนะครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พ่อขุนรามคำแหงมหาราชอมตะ อมตะครับ ไปไหนแล้วอมตะ อมตะอยู่ไหมลูก
อยู่ครับ
พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี่อยู่ในสมัยไหนลูก อยู่ในสมัยกรุงอะไรลูก
อยุธยาไหมครับ
ก
สุโขทัย กรุงศรีอยุธยา
รุงสุอะไรลูก อมตะกรุงสุอะไรลูก
สุโขทัย สุโขทัยครับ
กรุงสุโขทัย นะครับพ่อขุนรามคำแหงนะครับจำไม่เลยจำไม่เลยพ่อขุนรามคำแหงเป็นคนประดิษฐ์อักษรไทย นะครับนะช่วยกันจำอยู่สมัยกรุงสุโขทัย นะครับกรุงสุโขทัยนะลูก ไปดูกันต่อ
ไทยตรงไหน
สุโขทัยอยู่ทางภาคเหนือลูก อยู่ภาคเหนือพูน อยู่ทั้งพูนอยู่ทั้งนู่น นะครับภาคเหนือก็อยู่ทั้งพูน นะครับอยู่ทั้งพูน นะโอเค อ่ะมาดูกันต่อประเพณี ในชุมชน ประเพณีในชุมชนที่ควรภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์ นะประเพณีที่ควรภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์ ประเพณีคืออะไร คือกิจกรรมที่สืบทอดต่อกันมาและเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน นะลูกนะประเพณีคือกิจกรรมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาและเกี่ยวข้อง กับวิถีชีวิตของคนในชุมชน
ครูผมไม่เห็นหน้าจอครูเลยอ่ะที่ทัดเล่นน่ะ
ทุกคนเพื่อนเห็นไหมลูก
ไม่
เห็นนะ
เห็นครับ
เห็นค่ะเห็นครับ
เห็นนิดเดียว
ครับ
โอเคพออ่ะโอเค
เห็นครับ
โอเค
ขยายจอไม่ได้เลยครับ
ของครูขยายเต็มที่แล้วนะลูกนะ
นายใช้โทรศัพท์หรือเปล่าถ้าใช้โทรศัพท์มันก็เล็กนิดนึง
เขาเล่นนะ
ถ้าใช้โทรศัพท์มันจะเล็กนะลูกนะ นะครับอ้าว ประเพณีเขาบอกคือกิจกรรมที่สืบทอดต่อกันมาและเกี่ยวข้องกับในชีวิตของคนในชุมชน ประเพณีแรกที่นักเรียนเห็นคือประเพณีอะไรลูก เห็นในรูปเลยลูกประเพณีอะไรลูก
สงกรานต์ส่งน้ำพระ
อ่า รูปแรก
ครู
สงกรานต์
กำลังทำอะไรอยู่ลูก
ครับ สงกรานต์ครับ
ใส่บาตร
คุณครูครับของจอขยายใหญ่
ใส่บาตร
รดน้ำสงกรานต์
ครับเพราะว่าผมเอา
เดี๋ยวเงียบก่อนลูกเงียบก่อนเงียบก่อนนะเงียบก่อนนะครับคนที่มีปัญหา
รดน้ำ
นะครับว่าไงนะลูกนะคนที่จอเล็กอะลูก
ขอบอกก่อนว่าตอนนี้ผมทำเห็นอันใหญ่แล้วครับ
โอเคครับ
เพราะว่าผมเอาที่เป็นทีทัศน์ออกไปที่มันใหญ่ๆนะ
โอเคครับโอเคครับ รูปแรกนี่รูปนี้เลยรูปซ้ายมือคนกำลังทำอะไรอยู่ลูก
ส่งน้ำพระครับ
ส่งน้ำพระเขาบอกว่า
ตัวนะคะ
ประเพณีสงกรานต์
ตัวนะคะครับ
คือประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของไทยเอาละ จำไว้ให้ดีจำไว้นะประเพณีสงกรานต์คือประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของคนไทย นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ลูก
13 ถึง
15
13 ถึง 15ค่ะ
เดือนอะไรจ๊ะเดือนอะไรจ๊ะ
จัดอาบ
จะเริ่มตั้งแต่วันที่
ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรเอ่ยครับผมลูก
เดือน
เริ่มตั้งแต่วันที่13ถึง15เมษายนของ
เมษาย น
จ่ายดิ
ทุกๆปีนะลูกนะ ครับของทุกๆปีคนไทยนิยมจะไปทำบุญตอนเช้าได้ไปทำบุญใส่บาตรฟังพระ
ดูใบบุญเนี่ย
นะครับให้ศีลให้พรฟังเทศน์จากพระคุณเจ้า พอตกบ่ายๆแดดร่มลมตกบ่ายๆช่วงเย็นๆนะครับไม่มืดมากช่วงบ่ายๆสักบ่ายสองบ่ายสามก็ไปส่งน้ำพระ นะครับเป็นการ นะครับส่งน้ำพระก็เหมือนกับเป็นการขอพร
น้ำ
เนี่ย
หมวยเนี่ย
นะครับเป็นการขอพรจาก
เนี่ยลบ
พระภิกษุสงฆ์พอเสร็จแล้วก็มาร่วมสาดน้ำเล่นสงกรานต์เห็นไหมทุกคนแต่งตัว
ไปไหนล่ะ เนี่ยดู นอนหานั่งหาเนี่ย
ทุกคนแต่งตัวตาม
หันมาแล้ว
ภูมิภาค ตามแต่ละท้องที่ของตนเอง
โอ้โหครูแต่งตัวอย่างกัน
นะครับ
จะไปสงกรานต์
อ้าวต่อไป ประเพณีต่อไปนักเรียนรบกวนปิดไมค์ด้วยนะลูกนะ
อ่านเลย
จอกมาเลยนะ
นักเรียนรบกวนปิดไมค์ด้วยนะครับ ประเพณีต่อไปคือประเพณีอุ้ย ลอยกระทงครูโทษทีตรงนี้ผิดนะลูกนะ ครับประเพณีลอยกระทงนะลูกนะ โทษนะครับ ประเพณีลอยกระทงคือเป็นประเพณีที่ระลึกนึกถึงบุญคุณของน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต ซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน12นะครับ15ค่ำเดือน12ในช่วงเช้านะครับชาวพุทธจะนิยมไปทำบุญตักบาตรและช่วงค่ำจะไปลอยกระทง นะครับขอขมาต่อ พระแม่คงคา นะครับ3ประเพณีทำบุญในวัน สำคัญทางศาสนา ประเพณีทำบุญในวัน นะครับ สำคัญทางศาสนา คนไทยนะครับที่นับถือศาสนาพุทธ นะครับหรือนับถือพระพุทธศาสนาเนี่ย มักจะนิยมไปทำบุญตักบาตรรักษาศีล ฟังพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนา เวียนเทียนรอบพระอุโบสถในวันสำคัญต่างๆนะครับเห็นไหมลูกเช่นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาและออกพรรษา นะครับถ้ายังไม่มีโรคโควิดนะครับเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาก็คือวัน นะครับวิสาขบูชาแล้วก็เข้าพรรษา นะครับที่ผ่านมานี่เอง นะครับเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับตรงนี้เราเห็นไหมลูก ตอนเช้าเราไปทำบุญใส่บาตรฟังเทศน์ฟังธรรมพอตกดึกหน่อยเดินเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ นะครับก็สวดไปอิติปิโสภควานะครับ เวียนเทียนเขาเวียนกี่รอบลูกน้องที ครับเวียนเทียนเวียนกี่รอบลูก เวียนกี่รอบครับ
สามรอบครับ
เวียน3รอบนะครับรอบที่1นึกถึงพระอะไรรู้ไหมครับ รอบที่1นึกถึงพระอะไรลูก
พระพุทธ
เก่งมากรอบที่1นึกถึงพระพุทธรอบที่2นึกถึงพระอะไรลูก
พระธรรม
พระธรรมเก่งมากครับรอบที่3นึกถึงพระ
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ถูกต้องครับรอบที่1ก็จะสวดอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธจนรอบที่1หมดไปรอบที่2ก็สวาขาโตภควตาธัมโม วนไปจนครบรอบที่2รอบที่3ก็สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆก็จนครบ3รอบ นะครับ นะครับ สุดท้าย คุณค่าของวัฒนธรรมและประเพณีไทย นะครับวัฒนธรรมและประเพณีไทยมีคุณค่าต่อสังคมไทย เพราะเป็นสิ่งที่ดีงามที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของชาติที่ควรสืบทอดและอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่สืบไป นะครับให้คงอยู่สืบไป นะครับเราเป็นนักเรียนตอนนี้เราก็ร่วมกันอนุรักษ์ได้เช่นเข้าร่วมประเพณีต่างๆ นะครับเข้าร่วมในประเพณีต่างๆเช่นลอยกระทงสงกรานต์ นะครับและบอกเพื่อนบ้านบอกชาวเพื่อนบ้านนะครับหรือชาวต่างชาตินะครับ นะว่านี่คือประเพณีของคนไทยที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับถ้าไม่มีโรคโควิดนะครับฝรั่ง ชาวต่างชาติชอบมาเที่ยว นะครับมาเที่ยวสงกรานต์ในประเทศไทยเยอะมาก นะครับเยอะมากนะครับเพราะว่ามาเล่นน้ำกัน นะครับแล้วเล่นสงกรานต์นะตอนนี้นะลูกนะ เล่นสงกรานต์นะตอนนี้ลูก
ทำไมเขาต้องมาเล่นสงกรานต์ที่ประเทศเราได้ครับ
ทำไมครับ
ประเพณีสงกรานต์เนี่ยมันเป็นประเพณีที่ อยู่ในภูมิภาคอาเซียน ก็จะมีที่เล่นสงกรานต์ก็คือประเทศไทย ประเทศพม่าประเทศลาวและประเทศกัมพูชา นะครับที่มีประเพณีสงกรานต์ประเพณีสาดน้ำแบบนี้นะลูกนะ ต่างชา
ประเทศเขาไม่มีใช่ไหมครับ
แล้วทำไมเขาต้องมาของ
ติไม่มีครับลูก
เราด้วยล่ะครับ
เพราะว่าประเทศไทยทำไมต้องมาเล่นของเราคือ
ใช่
เขาบอกว่า ทางการท่องเที่ยวเราได้มีการประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีการสัมพันธ์ให้เชิญชวนชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทย แล้วอีกอย่างหนึ่งประเทศไทยที่ มาเป็นประเทศที่น่าเที่ยวนอกจากเล่นสงกรานต์เสร็จแล้วเนี่ยไปเล่นทะเล ไปเล่นน้ำทะเลได้มีวัฒนธรรม มี หลายสิ่งหลายอย่างสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากที่ชาวต่างชาติชอบมาเที่ยวประเทศไทย นะครับที่ชอบมาเที่ยวประเทศไทยเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่เสรีภาพ นะครับเป็นประเทศที่เสรีภาพ
โอ้ ขนาดนั้นเชียวเหรอครู
ครับแล้วก็น่าท่องเที่ยวมาก นะครับ นะน่าท่องเที่ยวมากนอกจากตรงนี้แล้วนะคุณครูนะครับเคยไปเที่ยว ในพื้นที่ต่างๆนะครับเคยไปเที่ยวในพื้นที่ต่างๆเช่น อัมพวา นะครับตลาดน้ำอัมพวาตลาดน้ำดำเนินไปเที่ยวที่ ภู เขาเรียกอะไรนะภูหินล่องกล้าจังหวัดเพชรบูรณ์ นะ ไปสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีเยอะแยะคุณครูชอบเที่ยวนะครับไปเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา นะครับไปดูสัตว์ไปส่องสัตว์ครูชอบจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับไปทีไรก็เจอชาวต่างชาตินะคุณครูไปตลาดน้ำอัมพวาเนี่ย นะครับก็เจอชาวต่างชาติมาถ่ายรูปมารับประทานอาหารแบบไทยๆนะครับฝรั่งใช้ตะเกียบไม่เป็นก็พยายามใช้ตะเกียบนะครับใช้ช้อนใช้มือนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าชาวต่างชาติเนี่ย เขาบอกว่า วัฒนธรรมแบบเนี้ยเขาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ที่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน คนไทยมีจิตใจดีมีน้ำใจดี จิตใจดีน้ำใจงามนะครับ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน จนเราได้รับสมญานามจากชาวต่างชาติว่า ประเทศไทยคือประเทศสยามเมืองยิ้ม เพราะคนไทยยิ้มเก่ง นะครับสยามเมืองยิ้มนะครับคนไทยมาก็ยิ้มเก่ง เห็นไหมลูกเวลาฝรั่งถ่ายรูปสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> นะครับ นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นะลูกนะเป็นลักษณะแบบนี้นะลูกนะ คนที่
อ๋อแบบนี้นี่เองครู
ครับ